ไปไป ทำงานทำงาน ไป ไปไม่ต้องรอไปไปไปเดินไป เดินไป เหนื่อยก็พัก เอาแรงก่อน รอก่อนรอก่อน ออกถนน ดัมมี่เบรกลากล่อ ไปไปไหนไปละ เฮ้ย ไป ไปไปแล้วครับ ดัมมี่ขี้บ่นของเรา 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 บ่นไหมเขาว่าขี้บ่นเหรอฮะ เขาว่าเป็นช้างขี้บ่นเหรอไปเลย ไปไป เขาว่าดัมมี่เป็นช้างขี้บ่นละเออ เป็นช้างขี้บ่นจริงๆใช่ไหม ฮะ อ้วนเอ้ยอ้วน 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 วิ่งวิ่งวิ่งกว่าวิ่งดีกว่าเดี๋ยวผีมาหลอก <laughs> เดี๋ยวผีมาหลอกเดี๋ยวผีมาหลอกไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าเอาขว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 า ขวามีขวา ขวาพี่เอ้ย เออไปทำงานไปเดี๋ยวพาเบิ้งผู้สาวใส่ชุดบิกินี่มือนะเฮ้ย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 ไปแล้วครับ ตูดหมุนติ้ว